คิดฮอดพ่อบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด <laughs> ก็คือจั่งใดซะเอื้อย ทางอัน คือว่าได้ยินข่าวว่าทางอ้ายเพิ่นมา โทรมาบ่
โทรมา
โทรมา
เทื่อหนึ่ง.
โอ้ และได้ลมได้เว้ากันแนวใดบัด เพิ่นบอกแนวนี้บ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ และก็พี่น้องทางฝั่งไทย ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้อันพาพี่พาน้องเดินทางมาหาครอบครัวของอ้ายวังและก็เอื้อยใหญ่เพิ่น มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็พอดีว่าได้ยินข่าวพี่น้องเอ้ย ว่าทางอันอ้ายวังเพิ่นโทรมาหั้นนะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ทางบ่าวคำก็มีแต่ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปฟังนำกันพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นไปชมนำกัน ว่าสิอันเป็นจั่งใด มานำกันสองคนพี่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> โดยบ่จิตสบายดีเนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
มาฮอดกับฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ตกพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้
เนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวคำสิเข้าไปก่อนเด้อบ่จิตเด้อ
โอเคพี่น้อง
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ก็เอาข้าวต้มขนมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปฝากไปต้อนเพิ่นก็ได้ มืดฝนมาแล้วบ่จิตเด้อ พุ้น
เนาะ มาแล้ว
โอ้
ตกแฮง
ลึกว่าเด้พี่น้องเอ้ย มาฮอดผู้หันตกแล้วอันชุดหนึ่ง ย่านมาอีกอยู่รอบนี้ รอบนี้คือสิแฮงอยู่เนาะบ่จิต รอบนี้คือสิแฮงพี่น้อง ผู้มืดครึ้ม ตกผู้หันก็แฮงอยู่ แต่ว่าบ่ปานใดหั้นนะ สิเข้าไปถามไถ่ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายหรอกพี่น้องเนาะ มา เพราะว่าได้ยินทางบ่จิตเพิ่นว่าทางอ้ายวังเพิ่นโทรมาหาเอื้อยใหญ่แล้ว ก็เลยพากันมาหั้นนะพี่น้อง ใครแต่ว่าฝนตกแล้วมันแดดหั้นนะ ตกแล้วมันแดด ตกแล้วก็หยุด แล้วก็แดด เปื้อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก เบิ่ง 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 จั่งใดคือมิดสมอยแท้เนาะ สิเป็นจั่งใดเด้ เบิ่ง ผลไม้เพิ่นก็ตากแดดตากฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าอันอ้ายเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดมุงไว้แล้วเบิ่งเนาะ <laughs> นอนบ่เอื้อยนะ โอ้ เอาเอื้อยสบายดีเด้อเด้อ
สบายดี
สบายดีเนาะ นอนเลยพี่น้องเอ้ย ทางบ่จิตเพิ่นเข้ามากินอีกก็นอนได้บ่
นอน
ยังอยู่
<laughs> หากันนอน
หาก็นอนนี่เด้จ้ะ เพิ่นบ่ตื่นบ่เวลาเฮาเว้ากันจ้ะ
เพิ่นมักตื่นได้
บ่ตื่น
มักตื่น
มักตื่น
โดย
ว่าค่อยๆเอาซะเฮา <laughs> เด้อเด้อของฝากของต้อนเด้อ
โดยขอบใจหลาย
ต้มขนมมาป้านนี่ก่อนเนาะ
ๆโดย
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เด็กน้อยมักตื่นพี่น้องเลยเนาะ เวลาบอกกันก็ได้ ฝนตกเมื่อกี้นี้บ่ได้หัวบ่ใช่เอ้ย ทางในนั่น ก็แต่ว่ามันตกบ่แห้งเนาะ
ตกแห้งเนาะหัว
แม่นยันแต่มาอีกอยู่รอบ
รอบนี้จะว่าแห้ง
รอบนี้คือสิแห้งเลยพุ่นมืดคือมาได้ทางนั้น มาเมื่อใดก็เมื่อนั้นพี่น้องเนาะฝนตก มื้อนี้คือสิแห้งมื้อนี้ 100% เบิ่งในโทรศัพท์ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
กินได้แล้วบ่บัดนี้
กินได้แล้วหน่อไม้บง
หน่อไม้บง เฮ็ดจะได้กินอันแกงบ่
แกง
แกงเอา
โดย
ตื่นนะ <laughs> อยากนอนแน่ อันอยากมื้อเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้น้องน้ำหวาน
น้องน้ำใส
น้องน้ำใสเนาะ <laughs> น้องน้ำหวานลูกบ่เวียดพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว แบบว่าเพิ่นนั่นเช้านี้เพิ่นยังบ่นอนบ่
นอน
นอนแล้ว กินนมอิ่มแล้วก็นอนอีกบัดนี้เนาะ
บ่เป็นรับ
บ่พอสินอนอิ่ม คิดฮอดพ่อบ่เนาะหรือว่าจังใด <laughs> ก็คือจังได๋ซะเอื้อยอันทางอันคือว่าได้ยินข่าวว่าทางอ้ายเพิ่นมาอันโทรมาบ่
โทรมา
โทรมา
เทื่อหนึง
โอ้ เพิ่นโทรมาเมื่อใดก็
โทรมาเมื่อบ่าวจิตมาสัมภาษณ์
โทรมาตอนแลงบ่
โดย
และได้ลมได้เว้ากันแนวใดบัดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นหาเงินก่อนเด้อเพิ่นว่าจักเล็กจักน้อยเพิ่นว่าจังสิลงไป
ขอเวลาก่อน
โดย
ขอเวลาก่อนเนาะ หาเงินหาคำก่อน เพิ่นบอกนั่นนี่บ่
โดย
ผู้ใดเนาะตอนถ้าได้เงินได้คำผู้ใดเนาะ จังสิได้กลับมาพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็โทรมาบอกมากล่าวแล้ว ก็เลยเห็นพาพี่พาน้องมาถามไทยจากปากของเอื้อยใหญ่เพิ่นหั้นนะ บ่คิดฮอดบ่ซะบัดนี้
ก็คิดฮอดคือเก่าหั้นแหละ
คิดฮอดอยู่ แต่ก็เฮ็ดจังไดซะเนาะมันจำเป็นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ข้อบ่ความจำเป็น
ผัวเฮาทั้งคนเนาะก็คิดฮอดนั่นแหละ
แม่น คิดฮอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องคิดฮอดก็ได้ ซาใจนี่ก็ห่วย อยากไป นำกันพุ่นแหล้วเนาะเอ้ยเนาะอยากไปอยู่นำกันหาช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ก็เฮ็ดจังไดซะ มันยากแน่บัดนี้ลูกน้อยแน่ อีกอย่างก็ร่างกายเฮาเนาะ
แม่น
ยังบ่แข็งแรงปานใดสมมุติว่า ร่างกายเฮาแข็งแรงแหละ อยากไปหาซอยผัวสิเด้ ได้บ่
เมื่อบ้านแล้วฮะ
แบบว่าไปหาเงินหาคำซอยกันหานำกัน
ไปหาอยู่พุ่นบ่หรือหาอยู่บ้านเฮาคันไปหาอยู่พุ่นแล้วเฮาบ่ได้ไป
แม่น บ่ได้ไปเลย
โดย
เคิดว่าหาอยู่นำบ้านนำเฮานี่ได้อยู่
โดย
เคิดว่าหาก็ต้องแยกกันหาเนาะว่าแล้วกันเนาะ <laughs> ฮอดมื้อฮอดยามก็มาพ้อหน้าพ้อตากัน
หาก็จักสิหาได้นี่น่ะ <laughs> เฮ็ดขาก้อนคำน้อย
ค่าก้อนคำน้อยพี่น้องเอ้ย ก้อนอันคำก้อนเงิน ถ้าว่าป้าไว้นำตู้แม่ได้บัด
บ่ได้
บ่ได้
คิดฮอด
คิดฮอดเนาะ ลูกสาวคนเดียวพี่น้องเอ้ยคิดฮอดแน่
ปะบ่ได้คิดฮอด
ป้าบ่ได้แล้วบัดนี้บ่คืน อยู่นำเจ้าของได้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
คิดฮอดอยู่
แม่นอยู่แม่
ถ้า
แต่ว่าคิดฮอด
ถ้าว่า เอาเรื่องไปก็ต้องเอาไปนำนะว่าแล้วกันเนาะ
โดย
ป้าบ่ได้ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าทั้งเอื้อยนี่ อัน ได้ออกมาออกเฮือนได้แล้วเนาะ
โดย
ออกเฮือนแล้ว ก็จังว่าพี่น้องเนาะทางนั้นมีแต่ทางแม่เพิ่นมานอน เป็นเพื่อนคู่มือนี่
โดย
พอจังว่าทั้งเอื้อยเพิ่นว่าหาอยู่หากินก็ เอาไปนำ
โดย
<laughs>
คันไปใกล้แล้วปะไว้นำแม่อยู่
เออ
คันไปไกลแล้วย่านมันอยากนม เอาไปนำ
เวลาเฮาเตะเฮาอุ้มไปเนี่ยเพิ่นนอนบ่
นอน
นอน
โดยหลับ เวลาเฮาเจียใส่ผ้าเจีย
ไปไกลก็ต้องเอาไปนำ
โดย
ย่านเพิ่นนั่นอยากนมเนาะ
แม่น
เพราะว่านมมันผงนั่นก็ยังบ่ทันให้กิน บ่
ให้กินก็แบบ
มันบ่คือเนาะ
มันยืงท้อง มันยืงท้องมัน
ยังน้อยอยู่เนาะว่าแล้วก็เนาะ
ลาเฮาเลยบ่ให้กิน กินมาได้ยืงมันนั้น
โจะไว้ก่อนเนาะ
โดย
พุ่นละใหญ่อีกจักหน่อย6 เดือน 7 เดือนพุ่นละจังให้กิน
โดย
ນອນແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ຈັ່ງໃດຊະເອື້ອຍ ນອນກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ຢ້ານວ່າຝັນ
ມື້ອັນບ່າວຈິດມາມື້ນັ້ນຫາ ຝັນມື້ນັ້ນນະ.
ຝັນຈັ່ງໃດ?
ເລົ່າສູ່ບ່າວຈິດຟັງ ຝັນວ່າເຮົາອັນແກ່ໄສ້ ມັນຊິມີໄສ້ ໄສ້ອັນນັ້ນລະມັນເປັນເລືອດຢູ່ໃນໄສ້ ກໍດຶງລະດຶງ ດຶງໄປດຶງມາລະມັນແຕກ ແຕກລະເລືອດມັນພຸ່ງກະຈາອອກລະ. ເຮົາກໍເລີຍເຕັ້ນຄວາມເລືອດອັນນັ້ນໄປ ເຕັ້ນຄວາມເລືອດອັນນັ້ນໄປ ແລ້ວຄ່ອຍເຫັນຜົວ ປານນີ້ປານເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວເຮົາຄ່ອຍເຫັນຜົວ ແລ້ວຜົວຫັ້ນປິ່ນຫຼັງໃສ່ເຮົາ ແລ້ວເຮົາລະເອີ້ນຜົວ ເອີ້ນຜົວແລ້ວແຫຼະ ຜົວຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຫຼຽວໜ້າມາ. ແລ້ວມີແຕ່ໄປໜ້າລີບໆໄປ ແລ້ວເຮົາລະນຳຜົວ ນຳກໍ
ທັນບໍ່ບາດ? ບໍ່ທັນຊ້ຳ.
ບໍ່ທັນເລີຍ.
ເນາະ ນີ້ຄືຄວາມຝັນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝັນອັນມື້ທີ່ວ່າອ້າຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ເດ້ເນາະ ເພິ່ນເມືອແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື້ທີ່ວ່າທາງອັນທີມງານເຂົ້າມາມື້ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າທາງບ່າວຄຳບໍ່ໄດ້ຖາມທາງເອື້ອຍເພິ່ນ. ເນາະ ກໍພຸ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ມີແຕ່ວ່າຖ້າ <laughs> ທາງອັນອ້າຍເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາເງິນຫາຄຳ. ນ້ອງເພິ່ນຕື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ຢ້ານມາຮອບນີ້ ຢ້ານລູກສາວໃຫຍ່ຢູ່ເບິ່ງບັດນີ້ ຂຶ້ນມາຮອບນີ້ໄດ໋. ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າແນວໃດຊະເອື້ອຍ ຫາເງິນນະ ຫາຢູ່ບ້ານເພິ່ນຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນຫາກ່ຽວເຂົ້າ.
ກ່ຽວເຂົ້າ.
ໂດຍ ຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າ.
ຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່.
ໂດຍ.
ເນາະ ສະເພາະແຄ່ນວ່າຄ່າລົດມານີ້ກະ ແຕ່ພຸ້ນມາຮອດພີ້ນີ້ມັນ ສາວເອື້ອຍຄິດວ່າຢູ່ໃນປະມານເທົ່າໃດ?
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເດີ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປດົນເຕີບ.
ຢ້ານວ່າຮູ້ໄລຍະທາງລົງມາພີ້
2 ປີແລ້ວ.
ຄືຊິແພງຢູ່ເນາະ ຄືຊິແພງເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຍິນທາງອັນບໍ່ຕາເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ໄກໄດ໋ເນາະ. ອັນບ້ານອ້າຍເພິ່ນກໍ
ໄກ
ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ່າລົດຄ່າລາງຂຶ້ນໄປ ຄືອັນຄູ່ມື້ນີ້ບັດເງິນຄຳບັດບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າບັດ ຄືຊິແພງຢູ່ ຄ່າລົດຄ່າລາງ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມີແຕ່ວ່າທາງອ້າຍເພິ່ນຫາກ່ຽວເຂົ້າ.
ແຕ່ວ່າກາງຄືນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄຫ້ບໍ່ຜູ້ນ້ອຍ?
ທຳມະດາ.
ທຳມະດາຢູ່.
ໂດຍ.
ທຳມະດາເດັກນ້ອຍເນາະ.
ຄັນຖ້າຫາກວ່າເພິ່ນກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກໍທຳມະດາ. ວ່ານົມບໍ່ພຽງພໍນະ. ນົມແມ່ບໍ່ພຽງພໍ.
ບໍ່?
ໂດຍ. ໃຫ້ກິນແຕ່ນົມບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ອີ່ມ.
ຕ້ອງເຂົ້າອີກ.
ໂດຍ.
ຫຍ້ຳໝົກບໍ່?
ໂດຍ.
ຫຍ້ຳໝົກໃສ່ໃບຕອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າອັນອາໄສນົມບັດບໍ່ພຽງພໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ ອັນທາງອ້າຍເພິ່ນຍັງຫາຮັບຈ້າງກ່ຽວເຂົ້າຢູ່. ຂໍເວລາແດ່ເພິ່ນວ່າ. <laughs> ເວົ້າດັງນີ້ກໍຕື່ນເນາະ. ແນວນີ້ເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກໍຝົນຕົກມາກໍແດດແລ້ວບັດນີ້. ຈັ່ງໃດຊິເອື້ອຍ ເວລາອັນຜົວບໍ່ຢູ່ນີ້ກັບອັນຢູ່ກັບຜົວນີ້ແຕກຕ່າງກັນຢູ່ບໍ່?
ກະແຕກຕ່າງ.
ການໃຊ້ຊີວິດຢູ່ດຽວນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ?
ກະລຳບາກ.
ລຳບາກຢູ່.
ໂດຍ.
ອໍ ຄືບໍ່ຄືເລີຍເນາະ ຕອນນັ້ນທາງອ້າຍວາງເພິ່ນຢູ່.
ເຮັດຫຍັງເຮັດຫຍັງກະລູກກະໄຫ້ແຫຼະ. ບໍ່ມີຜູ້ເອົາ.
ແຕ່ເກົ່າຍັງວ່າເນາະ. ໂດຍ. ທາງອ້າຍເພິ່ນເອົາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວນີ້ຍາກໆແດ່ ລຳບາກແດ່ເພິ່ນວ່າ. ຕອນເວັນ ຈັກຕອນເວັນ ຈັກກາງຄືນແຫຼະເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນຍັງວ່າຜູ້ໜຶ່ງນອນພັກຜ່ອນ ຜູ້ໜຶ່ງຊວນເມືອມາກໍເອົາຊ່ອຍກັນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ນອນແບບລະແວງແດ່ນະພີ່ນ້ອງ ແບບບໍ່ຕື່ນປານໃດ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ. ໃຄແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນອນອູ່ເນາະ. ການລູກບໍ່ຄຳນີ້ ຕອນເວັນນີ້ແມ່ນນອນອູ່ເລີຍເດ້. ຄັນບໍ່ນອນອູ່ນີ້ແມ່ນບໍ່ຫຼັບ. ນອນອູ່ຢ່າງດຽວກໍບໍ່ພໍອີກເດ້ ເປີດເພງອີກ <laughs> ເປີດເພງໃຫ້ຟັງອີກ. <coughs> ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ກັບອັນລູກນ້ອຍ ຜົວກໍບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ຍັງຫາເງິນຫາຄຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ວ່າມາຢ້ຽມມາຢາມ ອີກຢ່າງກໍເປັນຫ່ວງແດ່ ຈັ່ງໃດສາມາດຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍຢູ່ກັບລູກນ້ອຍ ມາຖາມໄຖ່ເບິ່ງ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເຂົ້າມາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ. ແຕ່ໄມ້ນີ້ເວລາເຮົາຕາກ ມັນແດດຕາກຝົນຊິ ມັນຊິບໍ່ຜຸບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ
ເນາະ
ມັນບໍ່ມີບ່ອນໄວ້.
ຖ້າວ່ານີ້ເດ້ ເຮົາຊິມາໄວ້ຂ້າງນີ້ເດ້ ເຮືອນພີ່ນ້ອງນະ.
ບໍ່ວິດຄືເກົ່າບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເວົ້ານຳເຂົາ. ຝົນກະພະຄືເກົ່າ.
ພະບໍ່? ໂດຍ. ຢ້ານວ່າໄຄກວ່າເຮົາປະໄວ້ແບບນີ້ເລີຍຊິເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້ານຳເຂົາ.
ເພື່ອ
ຊິເອົາກະເບື້ອງນີ້ແຫຼະເຂົ້າໄປພາກນຳເຂົາ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້ານຳເຂົາ ຄົນເງິນ.
ຢ້ານວ່າເພື່ອຊິເຮັດຊິເນາະ ຈັກຍາມໃດເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເພື່ອຊິເຮົາຊິໄດ້ເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກດົນຈັກຊ້າສ່ຳໃດ ກໍມີແຕ່ວ່າພຸ້ນແຫຼະ ຖ້າອັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາ ນີ້ ຈັ່ງເວົ້ານຳເພິ່ນ. ອັນເພິ່ນໄປໃສຊະ?
ເພິ່ນໄປໄທ.
ເພິ່ນໄປໄທ. ເພິ່ນໄປໄທກໍມີແຕ່ວ່າ
ແຕ່ວ່າກະແຈເຮືອນເພິ່ນນີ້ຫັ້ນຢູ່ນຳເອື້ອຍກົກຢູ່ທາງນອກນີ້.
ກໍຄືອັນເອື້ອຍນີ້
ຄັນຖ້າເຮົາວ່າໄດ້ໂທຄຸຍກັບລາວຢູ່ພຸ້ນແລ້ວກໍແມ່ນເອົາເຂົ້າໄດ້ນະ. ອັນນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ໂທ.
ຄືເອື້ອຍນີ້ມີອັນເອື້ອຍນ້ອງກັນຈັກຄົນກໍ?
ເອື້ອຍນ້ອງຫົກຄົນ.
ຫົກຄົນ.
ໂດຍ ເຈັດທັງເຮົາ.
ເຈັດ.
ເຈັດທັງເຮົາ.
ເຈັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ຜູ້ຊາຍຜູ້ຍິງເດ້ ຍິງຈັກຄົນ?
ຜູ້ຊາຍສອງ ຜູ້ຍິງສີ່.
ໂອ້ ຊາຍສອງຍິງສີ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ກໍມີອັນຄອບມີຄົວເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ ຄອບມີຄົວເບິດແລ້ວ.
ແຍກຍ້າຍກັນຢູ່ອັນຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວລາວນັ້ນແລ້ວກໍເນາະ. ສຽງລົດໄຖນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຽງລົດໄຖນີ້ ຖ້າວ່າເພິ່ນ ທາງອ້າຍວາງເພິ່ນຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ກະມີແຕ່ວ່າຫາຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ມາໄດ້ເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່າຖ້າລຸ້ນຖ້າຊົມນຳກັນ ມື້ຕໍ່ໄປຖ້າວ່າມີຂ່າວຈັ່ງໃດ ຂ່າວຄາວອີ່ຫຍັງກະໂທມາບອກ ແຊັດມາບອກຄືເກົ່ານະເອື້ອຍ. ຊິທ່ຽວເຂົ້າມາອັບເດດເບິ່ງ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າຊິກັບປະໄດ້ເດີບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ. ໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນນອນກ່ອນ.
<laughs>
ເວົ້າຫຼາຍອັນເພິ່ນຊິຕື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີເນາະ. ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປ. ໄປທາງໃດກໍມີແຕ່ວ່າລະມັດລະວັງ. ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອເຄເນາະ. ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຖາມໄຖ່ທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ເພິ່ນ. ອ້າຍວັງກະເພິ່ນໂທມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າເພິ່ນໂທມາບອກທາງລູກທາງເມຍວ່າ ຂໍເວລາແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າຂໍເວລາອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍໄດ້ຫາເງິນຫາຄຳ. ທາງອ້າຍເພິ່ນໄປຫາເງິນຫາຄຳກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງອື່ນທາງໄກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫາຢູ່ບ້ານເຈົ້າຂອງ.
เกี่ยวข้าวรับจ้าง จักสิได้ส่ำใดเด้เนาะ หาอยู่บ้านเฮาก็ได้ จักสิพอค่าฮีตค่าคองเพิ่นอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย หาคนเดียว อีกอย่างก็เงินคำอยู่บ้านเฮาเก็บยากอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเถิงเพื่อสิพอเนาะ โอเค จั่งใดก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี